สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดการเกษตร วันนี้นะคะมีปั๊มอนาคอนด้าหน้า 5 นะคะ หลุดมา 7 ตัว ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ทักเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดนะคะ วันนี้มาแนะนำปั๊มอนาคอนด้าหลุดมา 7 ตัวนะคะ ปั๊มอนาคอนด้าหน้า 5 นะคะ วัดทางน้ำออกได้ 4.5 นะคะ เพื่อลดต่อสายยาง สายยางของเราก็ใช้เป็นสายเลออน 5 นิ้วนะคะ ยาว 100 เมตร หรือลูกค้าจะสั่งตัดแค่ไซส์ 20 30 และ 50 เมตรนะคะ ลองสวมสายดูว่า 5 นิ้วนะคะ ของเลออนนะคะ จะสวมได้หรือไม่ จะสวมได้พอดีนะคะ ไม่ต้องไปใช้สายส่งน้ำหน้า 6 นะคะ ขั้นตอนแรกก็ต้องใส่เข็มขัดไปก่อนนะคะ เราแถมไปให้ 2 ตัว แต่ทำตัวอย่างให้ดูว่าใส่แบบนี้นะคะ แถมไปให้ 2 ตัว ถ้าซื้อสายส่งน้ำนะคะ เราตั้งแต่ 30 เมตรขึ้นไปนะคะ สายเหลือนิดนึงนะคะ ปั๊มอนาคอนด้าหลุดมา 7 ตัวหน้า 5 นะคะ ทางน้ำออกเขาลดให้แล้วนะคะ ลดให้เป็น 4 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วครึ่งเพื่อใส่สายส่งน้ำ5 นิ้วนะคะ ใส่สายส่งน้ำ5 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ได้พอดีนะคะ ถ้าซื้อสายยกม้วนนะคะ จัดส่งฟรีแถมเข็มขัด 2 ตัว ถ้าใครสั่งตัดสายส่งน้ำ 20-30 เมตร เข็มขัดซื้อเองนะคะ นี่ค่ะ ร้านเจ๊โหดการเกษตร ปั๊มอนาคอนด้าหลุดมา ปั๊มอนาคอนด้าหน้า 5 หลุดมา 7 ตัวนะคะ ใครสนใจติดต่อร้านเจ๊โหดการเกษตรได้ค่ะ สายหน้า 5 นะคะ จะใส่ได้พอดีนะคะ ดึงหน้า 5 ออกเลย นี่นะคะ หน้า 5 ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบหน้า 4 นะคะ นี่ค่ะ ทาคาร่าหน้า 4 ทาคาร่าหน้า 5 ไม่มีนะคะ ลองเอาสายทาคาร่าหน้า 4 ใส่นะคะ
หน้าสี่
เนี่ยค่ะ หน้า 4 นะคะ
หน้าสี่ครับ
ลองใส่เท่าไหร่ก็ไม่ได้นะคะ ก่อนหน้านี้คือลูกค้าสั่งแล้วสั่งสายพยายามใส่ไม่ได้ ถ้าหน้า 6 ก็จะหลวมเกินนะคะ หน้า 4 ยัดไม่ได้นะคะ ลองช่าง 3 คนลองทำอยู่ประมาณ 10 นาที ยังไงก็ใส่ไม่ได้นะคะ ยิ่งเอาไฟลนยิ่งหดนะคะ บอกเลย ยังไงก็ใส่ไม่ได้ค่ะ หน้า 4 แนะนำให้เป็นหน้าใช้หน้า 5 นะคะ ปั๊มอนาคอนด้าหน้า 5 หลุดมา 7 ตัว ใครอยากได้ให้ไว ใช้สายส่งน้ำหน้า 5 ของเลออน มีบริษัทเดียวนะคะ ที่มีสายไนล่อนหน้า 5 ทาคาร่าก็ไม่มีหน้า 5 ค่ะ โอเคค่ะ อยากได้ให้ทักไลน์มาค่ะ
ค่ะ เฉพาะปั๊มอนาคอนด้าหน้า 5 นะคะ เพลา 6 เมตร ราคาต่อชุดมีแท่นมีวินให้นะคะ 13,500 จะส่งฟรีถ้าโอนเงินก่อน ราคายกม้วนนะคะ เต็ม 100 เมตร ราคาจะอยู่ที่ 9,000 บาท ส่งฟรีโอนเงินก่อน มีเข็มขัดแถมให้ 2 ตัว แต่ถ้าสั่งตัดจะไม่มีเข็มขัดแถมให้นะคะ ถ้าสั่งตัดมีให้เลือกแค่ 3 ไซส์ คือ 20 เมตร 30 เมตร และ 50 เมตรค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
เร่งเลยทีเดียวเลยแรงยกแล้ว
เติมกำลังนะคะ โอเค ก็น้ำเต็มหยุดนะคะ น้ำโคตรแรง